ซ้าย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  ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายซ้าย วู้ เดินหน้ามาเดินหน้ามา มาครับ บริเวณแคบครับผม ถอยมาพี่ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ ยาวมายาวมา ยาวมาเลยยาวมาเลย ยาวมายาวมา เอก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  ยาวมาเลยยาวมาเลย ยาวมายาวมายาวมา ยาวเลยยาวเลย ยาวมายาวมา ยาวเลยยาวมาเลย ยาวเลยยาวเลย
พักเองพักเอง
เอกเอกเอก
พักเอง พักเอง
ยาวเลยยาวเลย
เดินได้เลยตรงเลย
นะครับ
โอเค
เคเคตรงมาเลยตรงมาเลย
เดินเดิน
เยอะเกินเนี่ยทีนี้หลายโพดหลายโพด หลายโพด เยอะเกิน โอเค อ้าวถอย ถอยไป ผมว่าชิดขวาหน่อยดีกว่า ชิดขวาชิดขวาชิดขวา ยาวเลยลูกพี่ ยาวไป เลยยาวเลย นะครับ เกะกะกันหน่อยครับอีกคันก็จะขึ้นช่าง รอแป๊บรอแป๊บ เอา เริ่มใหม่เริ่มไป โอเค เยี่ยมเลย แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดินหน้าเปิดตู้ เดินหน้าเปิดตู้ <laughs> โอเค โอเคครับผมเรียบร้อย บรรยากาศหน้าห้องเย็นครับ คันที่โหลดสินค้าก็ต่อคิวโหลดกันไป คันที่โหลดเสร็จก็เดินหน้าออกอย่างเงี้ยครับ นี่เสร็จแล้วเดินหน้าออกไป จราจรติดขัดจราจรติดขัดครับ ลมก็แรงด้วยครับผม ขออภัยที่จะยินเสียงลมนะครับลมแรง ครับเข้าแล้วโอ้โหลมก็แรงด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ สถานที่ห้องเย็นรับฝากสินค้าครับผม